ตู้น้ำ บอกแม่งตั้งแต่บ่าย แม่งไม่ทำ มึงแข็งกับกูใช่ไหม ไอ้สัตว์ เดี๋ยวรู้จัก แบบเนี้ยแดกได้ยัง แบบเนี้ยแปะได้ยังครับรุ่นน้องอะ
ไอ้น้อง ป๋านุอะจะสอนอะไรให้อย่างหนึ่งนะ หัวโขนอะเอาไว้ให้พวกนายสิบ หมู่จ่าผู้หมวดใส่ก็พอแล้ว เอ็งอะก็เป็นแค่พลทหาร ไอ้รุ่นน้องที่เอ็งหมายถึงก็แค่พลทหาร ตัวเอ็งมันก็แค่พลทหาร อย่าไปเอาหัวโขนของเขามาใส่ เวลาที่เอ็งเป็นรุ่นน้อง เอ็งเกลียดรุ่นพี่ยังไง อย่าทำให้รุ่นน้องเกลียดเอ็งเหมือนที่เอ็งเกลียดรุ่นพี่ รุ่นน้องมันขี้เกียจทำ มึงก็ทำเองแม่งเลย แล้วจะบอกอะไรให้นะ อย่าไปแดกมันนะ ดูอย่างพี่ ดูอย่างเฮียบังเนี่ย ดูอย่างเฮียบัง เฮียบังไม่เคยแดกน้อง ยกเว้นถ้าไม่กวนตีนน้องหรือน้องไม่กวนตีนเล่นๆ อันนั้นก็คือแดกเล่นๆ แต่ถ้างานการอย่าไปแดกน้องมัน เอ็งสั่งให้น้องมันทำ น้องไม่ทำใช่ไหม ไปบอกเลย หมู่จ่านายสิบอะไรก็ได้ หมู่ครับจ่าครับ ผมขออนุญาตดองเวรน้อง คำเนี้ยเจ็บยิ่งกว่าโดนแดก เหนื่อยยิ่งกว่าโดนแดก และท้อยิ่งกว่าโดนแดก เชื่อพี่บังนะ อย่าไปเอาหัวโขนของนายสิบของหมู่ของจ่าอะไรเขามาใส่ เราเป็นแค่พลทหาร อยู่แค่ 2 ปี รักกับรุ่นน้องไว้ เพราะไม่งั้นน่ะ ระวังจะโดนตีนรุ่นน้อง ตอนนี้พี่บังอยู่ค่ายอ่ะ พี่บังอ่ะนะ เป็นรุ่นพี่คนเดียว รุ่นน้องมีแปดคน ทุกวันนี้กูเดินเข้าหน่วย กูจะไหว้รุ่นน้องอยู่แล้ว อย่าไปเอาหัวโขนมาใส่ มันไม่งาม